วันนี้วันดี วันที่เจ็ด ขอให้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต ให้ธุรกิจหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรือง ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม จงทุกประการเทอญ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะ ตถาคโต ขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จ สิทธิเตโช ชโยนิจจัง ขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโภ นิรันตรัง ขอให้มีโชค มีลาภตลอดกาลนาน สัพพสิทธิ ภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่าน เทอญ